วันนี้นะคะเรามาเทรนกับเบรดค่ะเบรดก็เป็นเทรนเนอร์ที่มีส่วนสำคัญกับก้าวของก้อยความเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นตั้งแต่มาเก้ามาราธอนวันนี้รอบนี้ก้าวของก้อยก็เลยมาชวนพี่ตูนมาเทรนกับเบรดด้วยนะคะเพื่อที่จะไปตรงเกมมาราธอนด้วยกันฮัลโหลมเขาเริ่มไปแลรวสเซระมาณ5นาในทีเดี๋ยวเรา <laughs> เดี๋ยวเรา rồi, <laughs> วอร์มก่อนละกันเวลามาเทรนนะเราก็าจะเริ่มแบบใส่รองเท้าที่มัน แบบเบาหน่อยเลยเพราะว่าการเทรนมันจะต้องมีการกระโดดมีการวิ่งมีการสปรินต์เร็วๆแล้วก็แบบทําให้ฮาร์ดเรทนะคะมันสูงขึ้น,นต้องใส่รองเท้าที่มันซัพพอร์ตค่อนข้างเยอะวันนี้เดี๋ยวถามเรดว่าเขาจะเทรนเกี่ยวกับเรื่องอะไร Okay, so aerobic is with oxygen, right? So how do we get into anaerobic? Uh -huh. Basically, it's based on your intensity level. So it depends on the person and how fit they are. But if you go like, for example, about 170 beats per minute, generally, you'll go from aerobic to, aerobic, to anaerobic. Uh -huh. Uh -huh. The key here is that, and for runners especially, is that once you get to anaerobic, you can only last for maximum up to like one minute, uh -huh. like uh -huh. 40 seconds. To one minute. Uh -huh. That is what we call lactic acid system. The question is, how do we become faster without going into the anaerobic? Because uh -huh. you can only last a minute in that zone, right? Uh -huh. The answer is that you keep training at around that heart rate. Right, right. And you keep pushing it. You keep pushing it. And the way to do that is through anaerobic training. Uh -huh. And if that keeps going up, if you get fitter, mm -hmm. it could be 178 beats per minute before you go into anaerobic. And if that's the case, then you can go up to like 14 kilometers in it and stay there. Does that make sense? Yeah. So your speed can go up without yeah. going into the anaerobic. Uh -huh. <laughs> ถึงจุดที่มันสูงเกิน170เนี่ยมันยิ่งทาให้หัวใจเราแข็งแรงขึ้นแล้วเราจะอึดขึ้นแล้วนั่นแปลว่าเราจะวิ่งได้เร็วขึ้นและไกลามากขึ้นปกติเขาจะสตาร์ทให้เรา <Okay. S 1> ที่4กิโลวันนี้เขาเอา5กิโลให้เราเลย <laughs> <laughs> ถ้าใช้น้ำหนักเบาวันนี้ <Okay. S 1> เทคนิคก็จะดีขึ้นเอาเทคนิคให้ถูกก่อน ก็ค่อยเพิ่มน้ำหนักอนะไรเงี้ยฝึกแบบเนี้ยมาสักระยะหนึ่งนะจะสองสาเดือนแล้วก็คงแบบอยากจะลองขึ้นน้ำหนักให้ไปเลยเพื่อจะได้แบบแข็งแรงขึ้นได้เร็วอนะไรเงี้ย yeah! Last one is 20k No เมื่อกี้พี่ 15k หนู 20k อ่ะกระไร do lose that 10 foot challenge. Set, go. One, two, three, four. Yep, last one. ช่ายเลยพี่ตูนต่อให้ก้อยก้อยยกอันนี้ถ้าไปกลับแต่ว่าพี่ตูนต้องทำสีทีเก่งมากเก่งมากอ e a พ p อัพนี่โอยอยโอ้ยโอ้ย้ start monitoring the respirations a little bit more after June told me that you talk to me more to get more respiratory so I'm gonna actually put the clock on now. Then okay you start so I won't ask anymore I I will do like shut up my mouth and just do what you want. Actually and you have one minute to ask the questions. Three, okay. two. เขาหาว่าหนูชอบแบบพูชอบชวนคุยมันเสียเวลาการสอนมันมันต้องมานั่งตอบคำถามแล้วก็คิดว่าเราอะทำเป็นถามขเขาเพื่อที่เราจะได้พักมากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันไม่จริงเลยคือเราต้องถามเพราะว่าเราอยากรู้ว่าเราทำอยู่เนี่ยมันมคืออะไรมันช่วยเรื่องอะไรเพราะม,มันสำคัญการบปวี่อพีมาราธอนใช่ปะ่ะถ้าเราต้องออกกำลังกายตอนเน่องคื่มันเป็นเซ็ต่อนนคือมันตอนน้องแบบพักแค่นี้พอแล้วพูิทัดเวทเัาดาวไปเกินแล้ว มันจะไม่มีมันมันจะไม่ได้อย่างที่โคชต้องการมันดีอยู่ที่แบบมันทะลวงเราอะเราซ้อมเองเราไม่มีทางแบบเราจะหยุดตอนในตอนน่งแน่นอนเราจะไม่กลับลนะเพราะความรู้สึกเนี้ยทำเองไม่ไม่มีทางได้เดี๋ยวเราจะทำอีกหนึ่งอีพีเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายกับแฟน ทำยังไงให้ออกกำลังกายด้วยกันได้โดยที่ไม่ตีกันเวลาพี่ตูนจะไปลงแข่งวิ่งที่ไหนเนี่ยก็จะไปคอยตามเชียร์ตามไปให้กำลังใจอย่างมากที่สุดคือเราไปรอที่เส้นชัยแล้วก็คอยรอตอนที่เขาวิ่งเข้ามาถึงอะไรเงี้ย เราไม่สามารถที่จะไปวิ่งกับเขาได้อะเราไม่มีแรงพอเราไม่แข็งแรงพอจนวนหนึ่งที่พี่ตูนเริ่มทำโครงการก้าวแล้วก็รู้สึกว่าด้วยระยะทางที่เขาไปอะมันมากขึ้นกว่าเดิมมันไม่ใช่แค่การแข่งขันวิ่งในสนามแล้วจบอะแต่สิ่งที่เขาทำมันยิ่งใหญ่กว่านั้นและเรารู้สึกว่าเราอยากจะไปซัพพอร์ตเขาระหว่างทาง มันก็น่าตื่นเต้นนะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่าปกติเราเคยแตบวิ่งเราซัพพอร์ตเขาแต่ครั้งเนี้ยเขาจะต้องเป็นคนที่มาวิ่งเพื่อซัพพอร์ตเราจะพาเราไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้คือสักสีให้ได้เขาจะวิ่งแซงตัวเอง I love you. เพราะว่ามันน่าจะเป็นการเดินทางที่พิเศษมากๆสี่ชั่วโมงในมาราธอนมันเหมือนกับการได้ร่วมทุกร่วมสุขด้วยกันน่ะหลายคนจะชอบถามว่าวิ่งยังไงแบบบางคนวิ่งแล้ววิ่งแล้กล้ามเนือ้อมันหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแน่นอนการวิ่งเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเข้าใจคือมันเหมือนเราได้สูญเสียกล้ามเนื้อไประหว่างการวิ่งเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะวิ่งด้วยแล้วก็ยังมีกล้ามเนื้ออยู่แล้วก็สามารถที่จะวิ่งได้อึดขึ้นวิ่งในไกลขึ้นได้แกล่งขึ้นคุณก็ต้องเวทเทรนนิ่งไปด้วยนี่เป็นสิ่งที่เราฝึกควบคู่กันไปตลอดเวลาและว,ว่านี่คือสิ่งที่จะเป็นจุดสําคัญที่ทําให้เราสามารถปิชิตมาทอนซัมโปได้ไปไหครับปาเกกันครับ ตัวนี้มันแย่กจริงจริงแต่ก็แบบใกล้แล้วอ่ะใช่ใชต้องหาวันซ้อมยาวแล้วแหละอากาศที่พวกแกดีที่สุด